น้ำกำลังเข้าสวนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อยู่ทางบ้านปลายนะคะบ้านปลายดินสอ อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะคะ กำลัง ไหลเข้าสวนเพิ่นค่ะ ถ้าฝนตก เหนือหรือว่าตกใหม่ไม่รอบนึงนี่เข้าก็หลายกว่านี้ค่ะ อันนี้ก็ มาเรื่อยๆค่ะ บ้านใดสูงก็บ่เข้าแล้วเนาะค่ะเนาะ บ้านใดต่ำๆนี่ก็เข้าไป ยายแดงก็ พามาดูค่ะ นายแดงแค่นี้แหละค่ะ โอ้นี่มันสวนถั่วเฮค่ะ งามเลยมันได้เป็นหน่วยเนาะค่ะเนาะ ยายแดงก็พอจะจบไปแค่นี้แล้วค่ะเนาะดู น้ำไม่ กดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงนะจ้า เดี๋ยวยายแดงไปหาถ่ายอีกไหมก่อนนะจ้าสวัสดีจ้า